สวัสดีครับทุกคน นะก็หมดแล้วครับขวดนี้ หมดแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาผสม ออโต้ลูปกับหัวเชื้อนะครับผม เหมือนเดิมครับ หัวเชื้อเอลนะครับ HTX 976 นะครับผมเอลนะครับ ขวดนี้ก็ราคาก็จะตึงหน่อยนะครับผม นะครับ ส่วนตัวนี้ ออโต้ลูปนะครับผมใช้เป็นปตทนะครับ Challenger นะครับผมกระป๋องทองนะครับขนาด 1 ลิตรนะครับผม นะครับผมก็เหมือนเดิมครับ ตัวนี้ syringe 30 cc นะครับผม ผมก็จะดูด หัวเชื้อนะครับ จะดูดหัวเชื้อ 1 syringe นะครับ ก็คือ 30 cc นะครับผม นะครับเดี๋ยว นะครับแล้วก็ ผสมเข้ากับ ออโต้ลูปนะครับปตท Challenger กระป๋องทองตัวนี้นะครับผมนี่ นะครับหัวเชื้อเอลก็ สีก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สีน้ำเงินนะครับ นะครับ นี่นะครับ ผสมเข้าไปเลยนะครับผม หัวเชื้อ 30 cc นะครับ กับออโต้ลูป 1 ลิตรนะครับผมนะครับ ผมจะใช้ ตัวนี้นะครับ คู่กันนะครับผมปตทกระป๋องทองกับเอลนะครับ คู่กันตลอดเลยนะครับ ยังไม่ได้นอกใจของตัวอื่นเลยนะครับ ก็คือใช้ตัวนี้ตลอดเลยนะ ใช้มานานแล้วนะครับ ผมก็ว่ามันดีอยู่นะครับผม สำหรับ รถไทยนะครับ ที่ทำเครื่องมาแล้วนะครับผมแนะนำก็ใช้ออโต้ลูปดีๆหน่อยนะครับผม สำหรับรถเดิมๆรถใช้งานนะครับเครื่องไม่ได้ทำไม่ได้อะไรนะครับ เดิมๆเลย ก็ใช้แต่ออโต้ลูปอย่างเดียวก็ได้ ไม่ต้องผสมหัวเชื้อก็ได้นะครับผมหรือผสมหัวเชื้อก็ได้นะครับถ้าเรามีงบนะครับผม นะครับแต่ถ้าเป็นรถเครื่องซิ่งนะครับทำมาเต็มระบบก็แนะนำนะครับ ใช้ออโต้ลูปดีๆนะครับผมแล้วก็ผสมหัวเชื้อด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม นี่แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วเราก็จะไปผสมเข้ากับ น้ำมันนะครับ น้ำมัน นะครับผมจะใช้อัตราส่วนนะครับน้ำมัน 1 ลิตรนะครับ ต่อ ออโต้ลูป30 cc นะครับผมน้ำมัน 1 ลิตรนะครับ ต่อออโต้ลูป30 cc นะครับผมโอเค